ดอกแม่บันแพง โกสุม บ่ไกล มานี่
บ่ไกลโกสุมมานี่บ่ไกล
บ่ไกล โกสุมมานี่บ่ไกล
แล้วอยู่โกสุมบ่
แม่น แม่พาอยู่โกสุม สวัสดีครับ สวัสดีครับผม อนุโมทนาด้วย สาธุทุกคนนะครับ <coughs> ได้มีความสุขแล้วมาอยู่นำที่แมนครับ กินข้าวแซ่บ กินหลายๆ ตัว สองสามมื้อนี้กินข้าวหลาย <laughs> แต่ยังกินนอกจาก โอ้ย หลายอย่างครับพี่โรจน์ หลายอย่างหลายแนว บอกกับบ่เบิดอยู่ หลายครับ มื้อนี้มันจะกินหลาย อนุโมทนาด้วยขอบคุณครับ FC จากชัยภูมิค่ะ ขอบคุณครับผม ถ้าแม่มีบุญกับสิฮอดเด้อครับ โอเคครับแม่ มีบ่มีมันเดี๋ยวส่ง GPS ไปให้ได้ไหม <laughs> จะบวชอนุโมทนาบุญนำเด้อค่ะ ขอบคุณครับ พ่อไม้ว่างบ่ ลูกชายบวช พ่อบ่ว่างครับ แต่ว่าบอกพ่อแล้วเด้ บอกพ่อไปแล้ว พ่อ อัน เดี๋ยวอันพ่อให้เราวางแผน วางแผนอันนี้เราก่อน วางแผนงานแล้วก่อน เพราะว่างานไกลเติบอยู่ครับ งานอยู่อยุธยาพุ้น บอกพ่อแล้ว พ่อรับทราบแล้วล่ะ เราเบิ่งคิวงานเราอยู่
เดี๋ยวมันก็อิ่มแล้วบ่
อิ่มแล้ว
กิน กิน กิน
สวัสดีพี่เจี๊ยบครับผม
ไม่ไหวหลาย
กินข้าวกับหยังครับนี่หลายอย่างหลายแนว
ไข่ไป กับอัน
ขาหมูหนึ่งบา ยำ อันนี้หยังป่นหยังนี่ยาย
ป่นปลา ป่นส้ม
ป่นปลา
เก็บไปกินมื้อ โอ้ ที่กินหมกปลาขาวมันเลย มื้อเช้ากินปลาขาว
สิได้ไปร่วมงานบวชน้องบ่เนาะ มา มาครับอ้าย มา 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 เป็นกำลังใจให้น้องไดมอนด์จ้า ขอบคุณครับ ใจส้มตำบ้านม่อนแล้วอร่อยจริงๆ ครับผม ปานนั้นเหรอครับแม่ มื้อนั้นผู้ใดไปซื้อตำบักหุ่งใช่ป่ะ แม่นบ่ อันมื้อนี้กลับมาเลยลุงเหี่ยวมากินข้าวอยู่เห็นไหม
เฮ้ย เขาบ่ได้ไปซื้อ
ผู้ใดลงไปซื้อ
ลุงเขียวไปซื้อ
นี่ก็ไปซื้อบ่
ลุงเขียวไปซื้อก็ปลาออก
อ๋อ หลับตัวมันนะ <laughs> มันหลับเรื่องรถอยากนอนไหนไง
นี่เขาอยู่ไม่เจอ
สวัสดีพี่โบครับ เป็นกำลังใจให้น้องไดมอนด์จ้า ขอบคุณครับผม
พี่นะ พี่ยัง
อนุโมทนาสาธุ
แม่นั่นเลย แม่จ๋ากระเส้น
แม่จ๋า นี่แม่จ๋า นี่เบื้องในอยู่นี่แม่จ๋า แม่สาย
แม่สายเห็น
โอ้ ก่อนไปหาอันบ่
มันกินของสวยอยู่นี่เลย
โอ้ นึกว่าหมายถึงตอนที่มา
บอกตอนที่มาไปซื้ออัน พุ่นเด้อบ้านอัน
พากันมากินข้าวอยู่นี่
ฝากวัดไปหันแล้วไปฮอดพุ่นบ้านไม้ไผ่พุ่นแล้วอะ
<laughs>
ลุงเขียวไปซื้อตำบักหุ่ง
ทางพุ่นก็บ่มีร้านเลย
กลับมาอีกแล้วอะ ขี่มอเตอร์ไซค์ไปซื้อ
มอเตอร์ไซค์ไผ มอเตอร์ไซค์ยายติ เห็นบ่
ไปขี่รถยนต์ไป
มอเตอร์ไซค์ผู้ใด
ให้ยาย ตอนนี้ก็ปออกนะ
อ้าว โถ่ มอเตอร์ไซค์ยายนี่ขับยากที่สุดในโลกเลย มอเตอร์ไซค์ยายนี่
ขับยากเลย ขับไงอันนี้
ขับยาก บิดบ่ไป
เนาะ ไป
สวัสดีแม่แดงครับ อนุโมทนาบุญด้วยนะครับขอบคุณครับแม่ เป็นโปรยทานที่ส่งมาก็เอารวมกันแล้ว
เจ็ดจริง
นะ หลายแห่ง ของแม่กับร่วมน้ำเพลินเลยนะครับแม่แดง หลายอยู่ครับผมหลายได้7เข่งบนมื่อนี้ก็ซื้อมาเพิ่มอีก3แล้วว่า3เก่ง3ตะกร้าก็เต็มอีก เต็ม3เลยถ้าผู้ใดอยาก รวมทั้งบุญหรือว่าเห็นเหรียญโปรยทานมาแล้วก็ ติดตักข้อความมานะครับผมผู้ใดอยากส่งมาให้ ขอบคุณครับครูหัวใจด้วยนะครับจากพี่เฟิร์นด้วย ย่าขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับหลานขอบคุณครับ กินข้าวกับแม่นกมาจากบ่อครับกินน้ำยายครับ กินน้ำยายกับเลขากับผู้จัดการ
มีการส่วนตัว
ผู้จัดการ ไปเจอตะหมกหงหลงทางในวันนุ่งเดียว เอ้ามันไปใส่ขึ้นตอนนั้นมันอาบน้ำสิ
มันก็มา มันไม่ถึง งาน
โอ้ตอนอันนี้ก้อนตอนนั้นก้อนตอนนั้นนะ มันไปสอนงานแล้ว
ไปงานก่อนนะ
แม่ติดตามได้มาแต่เป็นคอนวอยขอบคุณครับผม
กินน้ำเด็ด
ขอบคุณมากครับนี่บอก
บ่เอาลงมาแช่ไว้แล้ว
แชร์ไว้เนี่ย
มาเสียกินเราสัว กินมันยังไง กินผักก่อน
น้องจะกินย่ำจานนี่มื้อละสองจานนี่
บ่เป็นยังไงมัน
ไม่หลายอยู่เลย
<laughs>